ล่าสุดเนี่ยนะฮะเมื่อกี้เขามีการไลฟ์นะ
ครับ
ทางฝั่งของที่ปรึกษาทางกฎหมายของเขาทางทนายของเขาเขาบอกเลยบอกไปฟ้องพรบขอตรงขอทาน
เออ เออขอทงทาน
บ้าน บ้านอะไรของคุณเขาบอกไงบ้านบรรพบุรุษของคุณเหรอ เขาบอกคุณไปฟ้องได้ยังไงมันเขาเป็นคนพุทธเขาตรงๆเขาจะมานั่งอะไร
ไม่ ก็คนปกติเนี่ยยิ่งถ้าเป็นทนายนะฮะเขาจะมีศักดิ์ศรีในตัวเองแล้วก็ถ้าไม่ได้เป็นกรณีที่ว่าเป็นไปมีเงินจากการจ้างนะครับจะไปการจะไปเรียอะไรยจะไปลักษณะทำลักษณะเหมือนขอทานแบบนี้คือลักษณะชัดเจนไปขอเรียอะไรยขอบริจาคเพื่อเอาเงินมาเข้าตัวเองหาประโยชน์เพื่อตัวเองเพื่อไปไล่ฟ้องสื่อไล่ฟ้องคนคนนี้เนี่ยผมคิดว่าเนี่ยไม่ปกติแล้วก็แต่จริงๆน่าจะลอยทะเลไปเลยนะอยู่ใกล้น่าจะลอยอังคารไปได้เลยนะ <laughs> อยู่แถวนั้นก็ตามกฎหมายมีเขียนไว้หมดนะครับผมก็ได้ศึกษาโดยท่านอาจารย์อนันตชัยท่านได้เมตตาได้ทำ ร่างคำฟ้องให้ผมก็ได้ศึกษามาตามที่ท่านกล่าวผมยังไงก็เข้าแต่ดุลพินิจทั้งหลายก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ผมก็คุยกับท่านทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเดี๋ยวเขาจะประชุมกันวันพฤหัสนี้ นะครับประชุมกันเพื่อนำเรื่องนี้เข้าไปสู่คณะใหญ่แล้วก็พิจารณา สั่งการเลยครับ
อืมอืมฮะเอ่อคุณต้นอ้อเองเนี่ยเรายังไม่ได้คุยกันเลยคุณต้นอ้อ
ค่ะ <laughs>
คือหนักใจมาคุณโดนไปหลายคดีเหมือนกันนะ
ไม่หนักใจค่ะ ถ้าหนักใจก็คงไม่เดินหน้าต่อ
อืม
เออ
ใช่ เพราะว่าเรื่องเรื่องนี้ทำมาตั้งแต่ต้นก็แรก ๆ เราโดดเดี่ยวจริง ๆ แต่นะตอนนี้มีทีมมีที่กองทัพธรรม มี
อืม
เออ
ทุกคนที่เข้ามา support ก็คือจากที่ไม่กลัวอยู่แล้วตัวนี้ก็ไม่ได้กลัวอะไรค่ะ เพราะว่าเราคิดว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง ก็คงไม่มีอะไรต้องกลัว มันอาจจะบาดเจ็บเหมือนที่พี่เปียกบอกว่าทุกคนอาจจะบาดเจ็บบ้าง แต่ว่าเราก็ยอมที่จะบาดเจ็บ ซึ่งแผลที่บาดเจ็บมันก็มีทางรักษา
ล่าสุดมันมีประเด็นที่เห็นคุณต้นอ้อไปเนี่ยเรื่องเรื่องของเอ่ออะไรนะเรื่องของที่เรื่องของ
อืม
การที่แบบไปเรื่องฟ้องเรื่องอะไรต่างๆของคุณคืออะไรนะ
ผลประโยชน์มีผลประโยชน์
ก็ก็ก็ผลประโยชน์ที่ที่เขาได้จากการที่เขาอ้างว่าลูกเขาเป็น
ผลประโยชน์อะไรของคุณ
ลูกของ
ลูกเทพแล้วกันนะ
ลูกเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเรื่องเรื่องที่ดินของเขาซึ่งเรื่องนี้อ้อก็พูดมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
อืม
และเรามีข้อมูลเยอะพอสมควรซึ่งวันนี้อ้อยังถามพี่รองผู้กำกับว่ายังต้องการข้อมูลที่ดินอีกไหมเพราะว่ามีคนที่เขาทำเรื่องนี้ก่อนหน้าเราด้วยซ้ำ
อืม
เขาพร้อมที่จะให้ข้อมูลแต่ว่าทางรองผู้กำกับว่าของคุณอ้อก็เยอะเยอะพอสมควรแล้วกับการที่ที่จะดำเนินคดีเรื่องเรื่องที่
อืม แต่ส่วนใหญ่จะมีพวกแอดมินของเขาเนี่ยติดต่อมาหาคุณต้นอ้อเยอะมากใช่ไหม
ก็คนที่ออกไปแล้วแล้วก็สำนึกผิดก็ทักมาก็มีแต่ณตอนนี้ที่เหลืออยู่หกสิบกว่าเนี่ยอ้อคิดว่าคงไม่มีทางสำนึกอะไรแล้วก็คงจะต้องรอ โดนคดีไปทั้งหมด
คือหกสิบนี่เอาทั้งหกสิบเลยเหรอ
อืม
หกสิบเอ็ดคนถ้าที่อ้อจำได้
ชื่อชื่อชื่อมันมีอยู่ในนั้นแล้ว
มีชื่อด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
มีชื่อ
หกสิบเอ็ดคนเนี่ยเลยเหรอ
ครับ
ใช่ค่ะรู้หมดบ้านอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรเบอร์โทรอ้อมีหมดไลน์อ้อมีหมดแต่ตอนนี้เขาคงจะเปลี่ยน
อืม
ไอ ดี ไลน์ไปแล้ว
อืม
อ้อมีจริงๆค่ะไม่ได้มีเล่นๆก็ฝากบอกแอดมินพวกเขาเลยว่าสิ่งที่เรามีมันคือเรื่องจริง
อืม
แล้วก็ เดี๋ยวตำรวจก็คงจะเรียกเอง
อ่า
ใช่ค่ะรู้ด้วยว่าใครทำหน้าที่อะไรใคร
อ่า
อืม
เป็นคนดูแล Facebook
อืม
ใครเป็นคนสร้างอวตาร
อืม
อวตารยี่สิบ สามสิบอวตารที่เป็นแหม่มโพธิ์ดำเยอะๆในในใน
อืม
TikTok ใน Facebook อ้อก็รู้ว่าคนนั้นเป็นใครคนที่ดูแล
เหรอฮะ
YouTube เป็นใครคนที่เป็นคนอัดคลิปเป็นคนไลฟ์สดระบบหลังบ้านใครดูแลอะไรอ้อมีหมดเลยค่ะ
อืม Open Chat อะไรต่างๆที่เขาทำมาหมด
อ๋อมีหมดเลยเหรอ
ใช่ใครเป็นคนคิดสติกเกอร์ไลน์อ้อก็รู้ว่าใครเป็นคนทำรู้หมดค่ะ
อันนี้คือส่งให้ตำรวจหมดยังฮะ
ส่งให้หมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
โอ้โห บันเทิง อืม
มันถึง
เอ๊ะแล้วแบบนี้คือหลังจากเนี้ยมันจะเป็นยังไงกันต่อไปฮะเนี่ย
ก็คืออย่างนี้ครับ พี่อยากจะบอกว่า มันจบแล้ว มันมีแค่เวลา
อืม
อันนี้คือเวลาอย่างเดียว เวลาที่จะออกหมายเรียกหรือออกหมายจับเท่านั้นเอง
อืม
ครับ
กระบวนการทางพนักงานสอบสวนเนี่ย ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ที่พมมาแจ้งเกี่ยวกับพรบคุ้มครองเด็กเมื่อไหร่หลังจากนั้นก็ออกหมายเรียก
อืม
อืม
ฮะเพราะตอนนี้ในกระบวนการพยานหลักฐานพยานเอกสารพยานบุคคลสมบูรณ์แล้ว
ครับ
เรียบร้อย
อืม
เพราะฉะนั้น ผมผมบอกได้เลยว่าส่วนของผมเนี่ยผมไม่เคยดูเขาเลยนะ
ครับ
ผมดูแล้วไม่ใช่ไง มันดูแล้วดูเป็นเรื่อง ไร้สาระ
อืม
อืม
ถ้าเราดูไปเนี่ยเท่ากับว่าเราบ้าไปด้วยกูไม่ใช่คนบ้ากูเลยไม่อยากดู
อืม
เออเออแต่ผมก็เห็นพี่ตอบโต้เขาตลอดเหมือนกันนะ
ก็เลยก็คน เอาบางบางโอกาส ไม่นานๆที
เออเออ
ดูดูเป็นหนังตลกก็ได้พี่ดูเป็นตลกตลกบันเทิงอะไรเงี้ย
นานๆที เอ่อไม่ฮะเพราะว่าเรามีงานอื่นที่จะต้องทำเยอะ
อืม
อืมอืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าแต่พวกเราเนี่ย ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเพราะผมพยายามบอกสื่อมวลชน แม้กระทั่ง เรื่องที่เกี่ยวกับแอดมินมาแจ้งความสี่รายการใช่ไหมโหนกระแสเปิดเปิดปากภาคภูมิเคลียร์ชัดๆ
ครับ
คนดังนั่งเคลียร์
คนดังนั่งเคลียร์
อุ้ยแต่ละคน
ก็ก็เหมือนกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลยนะ
อ๋อ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยเหรอ
แต่ เออ
โดนค่ะโดน
โดนด้วย
แต่แต่ว่าที่เขาแจ้งเนี่ยพยานหลักฐานเขาไม่พร้อมก็เลยกลับไปก็เลยยังไม่ได้แจ้งความเป็นเรื่องเป็นราวก็คือว่าลงก็เหมือนกับที่สุราษฎร์เลย
อืม
ลงให้เป็นหลักฐานก็เหมือนกับเขียนเสืออยู่วัวกลัววันนั้นที่มาวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยมาแบบกองทัพเนี่ยนะครับ
แต่แต่เมื่อวานนี้ทางฝั่งของของที่ปรึกษาทางกฎหมายเขากับทางคุณแม่เองเนี่ยเขาได้มีการเดินทางไปที่ทางพมจังหวัด
ศาล อ่าที่ศาล
ถูกไหมฮะแล้วก็ได้มีการไปยื่นเรื่องนะบอกว่าขอให้สี่สื่อเนี่ย
อืม
เอาภาพออกจาก
สารระบบสารระบบของเราอ่า
ออกจากระบบของเขา
เอาเอาเอาได้ยังไงคุณเป็นคนเผยแพร่เอง
อืม
อืม
คุณน่ะเป็นคน
เขาบอกเขาไม่อนุญาตเขาบอกเขาไม่อนุญาต
ไม่ไม่ไม่ใช่คุณเป็นคนเผยแพร่ต่อสาธารณชนเพื่อให้สาธารณชนหลงเชื่อว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริง
อืม อืม
อืม
แล้วคนที่ไม่เชื่อเขาก็ต่อต้านคุณ
อืม
แล้วคุณจะให้เคารพได้ยังไงเพราะมันเป็นสื่อของคุณทุกวันนี้คุณยังไม่ออกแล้วผมจะออกได้ยังไง
อืม
อืม
อ๋อมันเป็นมันเป็นระบบอย่างนั้นไหมคุณพี่มอง
ใช่ครับ
ใช่
คือเขาจะมีอภิสิทธิ์เหนือคนเหนือสื่อเหนือคนอื่นไม่ได้ไม่ใช่ว่าเขาโพสต์ได้คนเดียวอันนี้คือความคิดของเขามาตลอดว่าเขาเป็นเจ้าของลูก
ใช่ แล้วก็เดิน
ลูกเด็กคนนี้จะเป็นเจ้าของเขาจะมีสิทธิ์ในการทำอะไรกับเด็กคนนี้ก็ได้จะไปโชว์ไปตั้งไปให้ใครลบ
แต่ถ้าคนเห็นต่างปั๊บ
คนอื่นไม่มีสิทธิ์ อ่าคนอื่นไม่มีสิทธิ์เขาเอาคดีมาดำเนินการเนี่ยลักษณะอย่างนี้ผมเรียกว่าเป็นนิติสงครามอย่างหนึ่งนะ
ไม่ได้
คือเดี๋ยวผมผมผมอธิลองอธิบายขยายความแบบง่ายๆที่ทั้งสองท่านกำลังพูดคือคุณกำลังจะบอกว่า วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าทางคุณแม่เขาได้มีการเอาภาพเด็กเนี่ยหรือเอาคลิปของเด็กมาลงแล้วโดยการบอกว่าเป็นองค์สักยะเป็นเป็นลูกขององค์สักยมุนีเป็นพญาอนาคาเป็นอนาคามีเป็นพญานาคเป็นต่างๆนานาเนี่ยแล้วพอมาลงเสร็จเป็นคลิปแล้วให้เด็กพูดมีการเชื่อมจิตต่างๆนานาเนี่ย
ลูก ครับ มีพญานาค
คือทั้งทั้งหมดเนี่ยทุกพวกเราทุกคนมองว่ามันเป็นการนำข้อมูลที่บิดเบือนเข้าสู่ระบบ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของสื่อเองในฐานะที่สื่อเองเราทราบกันอยู่แล้วสื่อมวลชนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะหาความจริงแล้วก็มาเปิดเผย
ถูกใช่
แล้วในมุมหนึ่งดีนะคือว่าทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลสองด้านไม่งั้นเขาจะกล่าวอีกว่าเอ๊ะทำไมสื่อเอาความมาด้านเดียวไม่ให้ไม่โอกาสไม่ให้พื้นที่เขาเลยพอเราให้พื้นที่เขาให้โอกาสเขาคุณก็ไปบอกให้เขาลบอีก
แต่อันนี้เขาบอกว่า
ตกลงเอายังไงอืม
อ่าแต่คุณเอาหน้าเด็กไปเนี่ยคุณไม่ได้ชมเชยเนี่ยคุณกลับไปทำให้เขาเสียหายนะ
นั่นแหละเขาเป็นคนเปิดนะไม่ใช่เรา
อ่า
อืม